ค่ะเรื่องเมื่อกี้นะคะเป็นการเขียน flowchart ที่ 2.1 ไปแล้วนะคะค่ะแล้วก็ต่อมาค่ะ จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะคะ ในข้อที่ 2.2 นะคะ ค่ะ ให้เรานะคะ คลิกที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ new ค่ะ new project นะคะ ค่ะ แล้วก็กด next ค่ะ แล้วก็กด next ค่ะ ให้เราตั้งชื่อนะคะ ขอตั้งชื่อเป็น car ก็แล้วกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ มาคลิกขวานะคะ เป็น new folder ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ car เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ finish ค่ะ แล้วก็กด new window เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้มาคลิกขวาที่ src นะคะ แล้วก็มา new java class ค่ะ แล้วก็กำหนดชื่อเหมือนเดิมค่ะ เป็น car ค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะมาเขียนโค้ดกันเลยนะคะ เป็น public นะคะ public static นะคะ แล้วก็ void ค่ะ แล้วก็เป็น main ค่ะ แล้วก็เป็น string นะคะ แล้วก็พิมพ์ args นะคะ ค่ะ ก็ใส่ปีกกาค่ะ enter เลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้ใส่ตัวแปรนะคะขอเป็น int ก็แล้วกันค่ะ คือจำนวนเต็มนะคะ ค่ะ ก็จะเป็น k l c นะคะ ค่ะ แล้วก็ให้กำหนดค่าเลยค่ะ ก็ k นะคะ k เท่ากับ 300 กิโลเมตรเมื่อกี้เลยนะคะ ค่ะ และ L ค่ะ เท่ากับ 20 ลิตรนะคะ และ C ค่ะ เท่ากับจำนวนกิโลหารด้วยลิตรนะคะ L ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ให้แสดงผลค่ะ ก็คือ แสดงผลนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เป็น print line นะคะ ค่ะ แล้วก็ในวงเล็บนี้นะคะ ให้เราใส่เป็นบวก c บวก แล้วก็เป็นกิโลลิตรนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะมาลองรันดูนะคะ ว่าจะแสดงผลได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ แล้วก็รันออกมานะคะ ได้เป็น 15 กิโลลิตรค่ะ แล้วก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากข้อ 2.2 ค่ะ